สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วครับกับ PassionPits นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดสบายๆ ก็เลยอยากจะพาคุณผู้ชมเนี่ยฮะวันนี้มาเที่ยวกันที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง เราอยู่กันที่ร้าน Windtaste นะครับ คาเฟ่ที่เป็น camping แล้วก็เขาก็เป็นพวกขี่มอเตอร์ไซค์ Motorcross แล้วก็เป็นแบบ outdoor ตัวจริงใช้ได้เลยครับ น้องอ้นคนนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ ครับโอ้ยเรามาถึงกันแล้วดูร้าน เราถึงร้านวินสวัสดีน้องอ้นสวัสดีครับเป็นไงเราไม่เจอกันนาน
สวัสดีครับพี่เจี๊ยบสวัสดีครับ สบายดีครับพี่
โอ้โห ร้านสวยเลยทีเดียวพี่ไม่เคยมาเยี่ยมเยียนเลยเป็นไงบ้างฮะน้องธุรกิจธุรกรรมเป็นไงบ้าง
<laughs> ครับ ก็เรื่อยๆครับพี่ช่วงโควิดก็ตามสภาพครับพี่
ตามสภาพโอ้โหดู
<laughs> ก็โอเคครับยังโอเคอยู่ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ขอชิมกาแฟหน่อยฝีมือน้องอ้นหน่อยดีกว่าว่ามี
ได้เลยฮะสั่งได้เลยครับพี่ตรงนี้เลยครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
กาแฟก็จะมีสอง
มีอะไรแนะนำปะ
มีที่ร้านจะมีกาแฟสองตัวนะอันนี้คั่วกลางตัวหลักของเรานะฮะแล้วก็นี่เป็น special ตัว special blend ที่ทำเพื่อ
Special มาเลยดีกว่า ขอ
ได้ครับ
อเมริกาโน่เย็นครับ โอ้โหขนมก็น่าทานมาก
ได้ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวเรามาจิบกาแฟกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาชมภายในร้านนะฮะว่า Windtaste เนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับ ของที่อยู่ในนี้เนี่ยผมว่าน่าสนใจหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ แล้วทาง Windtaste เองเนี่ยทางน้องอ้นเองเนี่ยเขาก็ทำเสื้อผ้าเกี่ยวกับ แนวมอเตอร์ไซค์เป็น biker แล้วก็แบบว่าเสื้อผ้าที่น้องอ้นเขาเป็นคนออกแบบเอง เพราะว่า โดยหลักๆ แล้วน้องอ้นเองก็เป็น graphic design เนาะ
ใช่ครับเป็น
ฉะนั้นเนี่ย
ดีไซเนอร์
เรื่องของการดีไซน์เสื้อผ้าเนี้ยผมว่าน่าสนใจครับ เดี๋ยวเราไปดู product ของเขากัน โอเคที่นี้ ไหนอ้นลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิว่าที่มาที่ไปของ Windtaste แล้วเนี่ยมันมาเป็นมาเป็นไปยังไง
ครับก็จริงๆอ่ะตอน ตั้งแต่มันเริ่มตั้งแต่ตอนเรียนแล้วพี่
อืม
เหมือนแบบตอนเรียนเราอยากทำเสื้อผ้าขายอ่ะเราเห็นรุ่นพี่เราแบบไปขายเสื้อจตุจักรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แบบแล้วมันได้ออกแบบงานของเราแล้วแบบคนมันซื้องานเราอย่างเงี้ย
อืม
แบบเออถ้ามันรู้สึกภูมิใจเล็กๆอ่ะเวลาคนมาซื้องานเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่แต่สิ่งที่พี่ชอบที่พี่แบบเคยเดินเข้ามาในร้านเนี่ยพี่สังเกตหลายๆอย่างอะคือไอ้คำว่า
เออ
Windtaste เนี่ยของอ้นเนี่ยผ่านกระบวนการคิดผ่านกระบวนการแบบดีไซน์ของตัวอ้นเองอะอย่างเงี้ยสมมติเป็นโลโก้เล็กๆอย่างเงี้ยฮะเนี่ยมันก็แบบผ่านกระบวนความคิดของอ้นมาหมดแล้วอะเออนั่นคือสิ่งที่เราชอบ
ครับ จริงๆเราก็ ครับ เราอยากสร้างอะไรที่มันเป็นตัวเรามากที่สุดอะพี่ก็เลยพยายามทำทุกอย่างให้มัน
อืม
ออกแบบเองหมดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ให้มันอยู่ในความเป็นเราที่สุด
อืม
ก็พยายามจะทำให้มันไปในทางเดียวกันนะ
ทีนี้เนี่ยอยากจะพูดถึง มันจะมีผลงานของอ้นบางชิ้นใช่ไหมฮะที่ไป collab กับแบรนด์มอเตอร์ไซค์หรือว่า
ครับก็จะมีส่วนใหญ่จะเป็นพวกเสื้อผ้าจะมียามาฮ่า
อืม อ๋อเหรอฮะ
ที่ทำหนึ่งคอลเลกชัน
อ่า ใช่
แล้วก็จะมี collab กับพวก กลุ่มมอเตอร์ไซค์ต่างๆอะไรเงี้ยอย่าง AT ก็ยังเค
อืม ใช่เราเคยทำด้วยกันใช่ครับอืมเมื่อช่วงที่แล้วอ่ะอาจจะเป็นกระแสเรื่องของเซิร์ฟสเก็ตใช่ไหมเราก็เอียงเอ็นไปทางเซิร์ฟสเก็ตพอสมควรใช่ไหมตอนนั้น
ย collab ด้วยกันนะครับ ครับ อืม ผมก็จริงๆ Windtaste ไป
ไป
ไปหมด
อยู่ในทุกอณูของความ
คือไปนี่เราต้องชอบด้วยนะ
ใช่ดิใช่ถูกต้อง
คือแบบว่า เราต้องรู้สึกสนุกรู้สึกอยากทำอะไรกับมันด้วยคือผมว่า
อืม
Windtaste ตอนแรก มันก็มาจากมอเตอร์ไซค์นั่นแหละแต่คราวเนี้ย
อืม
เราก็ไม่ได้ขี่แต่มอเตอร์ไซค์ทั้งวันใช่ไหม
ถูกต้อง
เราก็ต้องอยากไปเที่ยวไป ดำน้ำปีนเขาเล่นสเก็ตปั่นจักรยานคราวเนี้ยเราก็
ก็เหมือนง่ายๆผมยกตัวอย่างเช่นสมมติยกตัวอย่างผู้ชายหนึ่งคนนะครับความชอบของผู้ชายคนคนหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ใช่มีแค่เรื่องของมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
อืม ครับ
บางคนอาจจะชอบ เครื่องเสียงนาฬิการถยนต์
อ่า ทุกอย่าง
จักรยาน
อืม
ฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าสิ่งที่เป็น Windtaste เนี่ย อาจจะสื่อออกมาในลักษณะที่เป็นตัวอ้นจริงๆเป็นลักษณะที่เป็นความชอบเป็น passion ของอ้นจริงๆที่แบบ ที่ทำออกมาแล้วก็เกิดร้านขึ้นมา
ครับ
รวมไปถึงตอนนี้ก็คืออ่ะตอนนี้เราก็อาจจะ
อ่า
อินในเรื่องของกาแฟถูกไหม
กาแฟ กาแฟก็ จริงๆกาแฟเนี่ยมันเป็นเหมือนตัวที่ เชื่อมโยงคน ระหว่างกันนะหมายถึงว่าสมมติ
อืม
พี่คนนึง ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์เลยชอบอีกอย่างแล้วอีกคนนึง
ครับ อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์มากินแล้วมาเจอกันน่ะมาเจอกันที่ร้านเราอ่ะแล้วมันก็สร้าง
สร้าง connection
ชั่นเออแลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์อะไรใหม่ๆด้วยกันแล้วมันก็กลายเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยผมชอบอะไรแบบเนี้ยคือ
คือพูดง่ายๆเหมือนกับ
เราดึง
Windtaste อยากจะเป็นเหมือนเป็นศูนย์รวมของคนที่รักหรือชอบอะไร
อ่า ของแต่ละคน
อืมแล้วมารวมกันที่ร้านเรา
แล้วก็ แล้วก็มาแชร์กัน มาแชร์เรื่องราวกันอืม
อืม โอเคดีเลยทีเดียวฮะนี่คือเรื่องราวของ Windtaste ที่อ้นเล่าให้เราฟังคร่าวๆ
อืม
เดี๋ยวต่อไปเราขอชมเสื้อผ้าของร้าน Windtaste ดูนะฮะว่าเรื่องของดีไซน์เรื่องของ การออกแบบของอ้นเนี่ยเป็นยังไงกันเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ครับเชิญ
โอ้ยอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นเสื้อเป็นไดเนสแบบวินเทจเนาะ
ครับ ก็ หลักๆ Windtaste จะทำพวกเสื้อ
เสื้อก็ลักษณะมันก็จะเป็นเหมือนมอเตอร์ครอสหน่อยๆเสื้อหรูๆเสื้อแบบเขาเรียกอะไรนะเจอร์ซี่
เป็นเจอ ใช่เป็นจริงๆจะ เป็นเจอร์ซี่ ครับก็พวก enduro ส่วนใหญ่ใช่ก็แต่ว่ามันก็ใส่ได้หมดนะครับหมายถึงว่าทำกิจกรรม
เป็น enduro เป็นแนว enduro
outdoor อะไรอย่างเงี้ย
เพราะจริงๆแล้วผ้าเนี้ยมันจะเป็นผ้าที่ใส่สบายอยู่แล้วด้วยเนาะเพราะว่าแบบ
ใช่ มันจะเป็นผ้าเหมือนเขาเรียกว่าผ้าไมโครโพลีเอสเตอร์ก็คือแห้งไวแล้วก็ระบายอากาศได้ดี
ยกตัวอย่างเช่น
ครับ
นี่นะฮะดูนะฮะนี่ ดูดีไซน์ของน้องนี่นะฮะ
ก็
อันนี้ฮะที่บอกว่าผ่านกระบวนการ
จริงๆคือ
ความคิดของน้องอ้นเอง
ผมไม่อยากทำเสื้อที่มันสนุกผมไม่อยากคือมอไซค์มันจะลุกแบบ โหดๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าเกิดว่าสไตล์แบบว่า ซ่งๆอะไรอย่างเงี้ย
คือิ เหมือนกับมันก็มีใส่ความเป็นแฟชั่นเข้าไปในแบรนด์ของเรามากขึ้น
ใช่แต่ก็มีมันก็คือผมไม่ได้ fix อะไรทั้งนั้นเลยพี่เพราะว่าผมอยากทำอะไรที่มันสนุกแล้วก็ เป็นตัวเราอะไรเงี้ยสมมุติไปเจอเรื่องอะไรมา
ครับ
ไปเห็นอะไรมาแล้วก็ มาใส่กับงานเราได้
แล้วนอกจากเสื้อเองแล้วเนี่ยของอ้นมี product อย่างอื่นด้วยใช่ไหมี
อ่า ครับก็จะม accessory พวกขี่รถอะครับ
ครับ
จะมีหมวกกันน็อก
หมวกกันน็อก
อันนี้จะเป็นก็จะมีพวกส่วนใหญ่จะเป็นวินเทจพวกวิบากอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็
ครับ อ๋อ
อันนี้จะเป็นแบรนด์รอ
ครับ
ของรุ่นน้องแล้วก็ พวกอุปกรณ์ถุงมือ
ถุงมือที่เป็นแบรนด์ของเราเองเลย
อะไรต่างๆ ใช่ถุงมือแบรนด์ผมก็มีที่ทำเป็นถุงมือหนังอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ถุงมือพวกมอเตอร์คอร์สถุงมือคลาสสิกนะครับแล้วก็ พวก headwear ต่าง
แม้กระทั่งหมวกที่เราใส่เลน 278นี่สตีฟแมคควีนนี่นะใช่ไหม
ๆหมวก ครับ ถูกต้อง
ใช่ไหม
ผมก็เป็นติ่ง <laughs> เป็นติ่งแม็กควีนอยู่
คือสตีฟแมคควีนเนี่ยเป็นไอดอลของจะว่าไปก็คือเป็นไอดอลของ
ของหลาย ของหลายคนนั่นแหละ
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์แม้กระทั่งตัวผมเองนะฮะวันนี้
ใช่
แล้วมันเป็นจังหวะที่ประหลาดมากคือวันนี้ผมใส่แหวนสตีฟแมคควีนพอดี
โอ้
นี่ไง <laughs> พอเห็น 278
พี่ก็เป็นติ่งเขาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง เราชอบสตีฟแมคควีนมากเพราะว่า
อืมมันเท่อะ
คือด้วยความที่ว่าเขาเป็นไอคอนของคนที่ชอบมอเตอร์ไซค์อ่ะเนาะแล้วก็
อืม ใช่ เท่แล้วก็จะม
ทำอะไรก็ดูเท่ไปหมดีเลย
พวกสเก็ตบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีตรงนี้ก็จะมีพวก accessory camping นิดหน่อยฮะ
ไออันนี้อีกหนึ่ง item ที่พี่ชอบ
ครับ
นี่เลยอันนี้น่าสนใจ
ครับ
ผมเป็นคนชอบผมสะสมแบบพวกแจ็คเก็ตอันนี้ขออนุญาตแกะดูได้ไหม
แจ็คเก็ต ครับ ได้ครับพี่เจี๊ยบ แจ็คเก็ต
สวยเลยทีเดียวเดี๋ยวผมอยากลองมาก
อันนี้ก็จะเป็นที่ทำมาจะเป็นออก Camping เป็นใส่แคมป์ใส่ขี่รถได้ แล้วก็ลายพวกกราฟิกมันจะเป็นแนว พวก Actress กราฟิกอะไรเงี้ย pattern อะไรพวกเนี้ยสีก็
กราฟิก สีสวยทีเดียวนี่นะฮะนี่ฮะ
สายแคมป์น่าจะชอบ
ดูดิฮะ จริงๆก็คือผมว่าใส่ขี่รถก็น่าจะสบายเพราะว่าผ้าก็จะแบบบางๆนี่
ครับไม่ร้อน
ไม่ร้อน เป็นไงฮะ ดูครับ
หล่อ
เข้ากับการแต่งตัวของผมวันนี้พอดี
earth tone นะวันนี้มา
earth tone ออก
earth tone
มา earth tone นะฮะใช่เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวผมมาลอง
ครับ
แต่งตัวเป็นแบบมอเตอร์ครอสให้คุณผู้ชมดูกันดีกว่าว่าผมกับ Windtaste เนี่ยเราจะแต่งกันยังไงดีไหมฮะ โอเคฮะนี่ผมก็ได้แล้วนะครับนี่ครับเป็น Windtaste look หน่อยเดี๋ยวอีกหนึ่งไฮไลท์นะฮะเดี๋ยวพาออกไปสถานที่ของ Windtaste เองเนี่ยเหมาะกับการกางเต็นท์เผื่อที่บางคนเนี่ยที่อาจจะไม่อยากไปไกลๆเรามา camping กันแบบในกรุงเทพแบบว่าชิลๆกันเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับ เดี๋ยวมาเจอกับคุณอ้นแล้วก็น้องกบของผม
สวัสดีครับ
วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยการที่มา Windtaste วันนี้เนี่ยเราก็มีอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่กำลังรวมตัวกันเพื่อที่จะจัดงานขึ้นมางานหนึ่งนะฮะเดี๋ยวลองให้พี่กบเราเล่าให้ฟังดูนะฮะว่างานนี้มันคืองานอะไรนะครับ
ครับก็จริงๆเป็นโปรเจกต์ที่ทาง Infinite กับ Sunrider ได้คุยกันมาสักพักแล้ว มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรม outdoor แล้วก็เกี่ยวกับคนที่รักรถพวก moto camp เงี้ยก็เรียกว่าเป็น
ครับ
outdoor lifestyle and moto camp แล้วกัน แล้วพอดี
ก็คือหมายความว่าเราสามารถจะจอยกันได้ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถไปด้วยกันได้หมด
ใช่แล้วก็
คือจะไม่ใช่แบบเป็นแค่รถอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็เป็น activity ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการที่คนที่มีรถกับการใช้ชีวิตของเขามากกว่า
ก็ถึงไม่ถึงขนาดจะเป็นแคมปิ้งจ๋าก็คือไปแบบเป็นเหมือนเป็น
เป็นทริปมากกว่า
outdoor activity ว่างั้น
เป็นพวก แนวออกทริปสั้นๆอะไรเงี้ยฮะ
โอเค
แล้ว พอดีในทางทีมก็คุยกันแล้ว แล้ววันนี้พอประจวบเหมาะพี่มาหาอ้นพอดี ซึ่งอ้นจริงๆเป็นน้องชายที่แบบ ตั้งแต่เรียนมหาลัยละ
อ๋อโอเค
แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เนี่ยคนนี้ ต้องยกให้ละแล้ว moto camp ที่สายมอเตอร์ไซค์เนี่ยต้องคนนี้เลยเพราะอ้นเขาก็เรียกว่าแคมป์จริง
เป๊ะเขา ก็เป๊ะเขาก็เป๊ะ อ๋อโอเค ก็คือพูดง่ายๆก็คือ Windtaste ก็จะไปร่วมจอยกับโปรเจกต์นี้ของเรา
ใช่ ผมก็เลยวันนี้ก็เลยโอเค ผมก็เลยคิดว่ามาคุยกับอ้นคือจริงๆอ่ะนอกจากจะมาชวนกันแล้วจะมาเรียกว่าปรึกษาเรื่องที่
อ่า
คิดว่าไอ้สิ่งที่เราจะทำกันอยู่เนี่ยจริงๆคือมันไม่ได้เป็นงานที่ ที่เขาทำกันมาก่อน หรือว่าเป็นงาน ที่มัน commercial อะไรขนาดนั้น จริงๆ มันก็คือเป็นรวม passion แหละ แต่ว่า ในงานอันเนี้ยไฮไลท์อ่ะมันคือผมเรียกว่าเป็น moto exhibition แล้วกัน ซึ่งกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยที่เล่นรถกันที่รักรถเนี่ย
ครับ
ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แค่การโชว์รถละ มันเป็นเรื่องการนำเสนอสิ่งที่เขาชอบ สิ่งที่กลุ่มเขาชอบ สิ่งที่เขาทำอยู่ แล้วเราเอามาทำเป็น exhibition ยังไง
แล้วคร่าวๆใน activity ในงานเนี่ยที่กบคิดไว้เนี่ยมันน่าจะมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ
จริง ๆ มันจะเป็นกิจกรรม daytime เลยฮะ คือโอเค หลักๆ เรื่องการ camping อ่ะแน่นอน ก็คือว่าการแบบนอนอยู่กับรถหรืออะไรพวกเนี้ยแต่แค่ว่า ต่างคนต่างออกทริปมา แล้วมันมารวมกัน แต่การนอนครั้งนี้มันจะไม่เหมือน camping ที่เราไปตามอุทยานอะไรพวกนี้นะ อันนี้มันเป็นเรื่องของการที่เราต้อง อยู่กับรถที่เรารัก ผมว่ามันอยู่กับ item บางอย่างรถคือส่วนหนึ่งของการแคมป์ครั้งนี้ละ
คือพูดง่ายๆก็คือจะมีการ camping ด้วย แล้วก็มี activity สำหรับคนที่ชอบไลฟ์สไตล์ที่เป็น outdoor อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยเหรอ หรือว่าเซิร์ฟ
จักรยานหรือจริงๆจริงๆครั้งนี้ของเราเราจะไปจัดกันที่ beach แล้วกันพูดง่ายๆว่าทุกคนไปแคมป์กันอยู่ที่ beach หนึ่งแล้วกิจกรรมชายหาดเรียกว่ากิจกรรมชายหาดที่เป็นแบบไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์
ว้าวว้าว
kitesurf หรืออะไรพวกเนี้ย
Outdoor ทั้งหมด
outdoor ทั้งหมดกลางแจ้งเลยฮะ ก็คือว่าไปเล่นกันอยู่ตรงนั้น
มันก็จะเป็นการรวมกลุ่มของคนที่มี passion ใกล้เคียงกัน แล้วก็เป็นแบบ มาจัดงานร่วมกัน แล้วก็มา joining activity ที่มีที่แต่ละคนชอบมาเพื่อที่จะมาแบบ
คือที่จัดผมมองว่าคือจริงๆอ่ะทุกกลุ่มเนี่ย ก็แคมป์กันอยู่แล้วแหละ
อ่าฮะ
แต่ผมรู้สึกว่าผมก็ยังไม่ได้รู้จักบางกลุ่ม และยังไม่ได้รู้ experience ของเขาว่า
อ่า
สมมุติ experience อย่างบางกลุ่มที่เขาไปที่เราเห็นเนี่ยเราอยากรู้ว่าเขาไปเจออะไรมาบ้าง
ครับ
คือมันผมว่ามันเป็นการ sharing ข้อมูลกันอะไรบางอย่าง
โอ้น่าสนใจ
แล้วพอเรามารวมกันน่ะ
อันนี้ดีอันนี้ดี
เราก็จะเหมือนเดินไปหากันอ่ะเหมือนเดินไปหาพี่คนนี้พี่ทำรถแบบนี้ไปแคมป์แล้วยังไงต้องยังคือมันเป็น
ก็
ผมคิดว่าอันเนี้ยคือคือ
อ๋อโอเค
ไอเดียหลักของการจัดงาน
ก็คือผมว่านะฮะ เดี๋ยว พวกเราลองติดตามกันดูนะฮะ มีชื่องานเนี่ยครับ
จริง ๆ ตอนนี้ เราจะมีชื่อคอนเซปต์ละคือทริปแรกของเราเราจะไปที่ทะเล มันเป็นช่วงทะเลหน้า low เราเรียกเป็น Black Beach
โอ้โห ชื่อแค่ชื่อก็เท่แล้วอะ
คือเรารู้สึกว่า
ทะเลดำ
เราไม่ได้ไปที่ที่ต้องแบบโอ้โหเป็นหน้า high ที่ต้องไปเที่ยวทะเล คือการที่เราไปเที่ยวหน้า low อ่ะ สิ่งที่เราไปอ่ะชาวบ้านแถวนั้นก็อาจจะได้ เขาเรียกอะไรเศรษฐกิจก็จะได้ run หน่อย
อ๋อโอเคโอ้อันนี้ผมชอบผมชอบความคิดนี้ดีมากดีมาก
อะไรเงี้ยมัน ก็เลยมองว่า คำว่า Black Beach คือมันก็สองแง่แบบ
อ่า
ทะเลที่ไม่สวย
อ่า
อะไรหรือมันจะเป็นธีมของการ set up ครั้งนี้อะไรเงี้ยฮะ
เอาง่ายๆ Black Beach นะฮะ แค่ชื่อฟังแล้วก็ยังรู้สึกว่าแบบโหยผมอยากไปแล้วอะเตรียมตัวแบบว่าลางานให้พร้อมเลยนะฮะทุกคน ถ้ายังไงเดี๋ยวยังไงวันนี้ขอบคุณกบกับ
ครับ
อ้นมากๆนะฮะสำหรับวันนี้แล้วก็การมาแชร์ข้อมูลกันวันนี้
ขอบคุณ
ขอบคุณมากๆเลยทั้งสองท่านครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ